อ้าว สบายดี มื้อนี้เรามาเวียนเทียนกัน คนบ่ค่อยหลายบ่คือปีกายเนาะ ปีกายคนหลาย
ปีกายหลาย บ่ค่อยมีคนเนาะ สบายดีเด้อทุกคน สบายดี สวัสดีทุกคนที่เข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหยองนาห้วยไร่เนาะ ที่ติดตามมาพร้อม วันนี้เราพามาทุกคนมาเวียนเทียนเนาะ คนบ่ค่อยหลายปานใด เฮามากับทีมงานเฮาคือเก่าหั้นแหละเนาะ ทีมงานชุดนอนแต่บ่ได้นอน <laughs> นี่ เห็นแต่หลังทีลีทีลี
เกิบเฮาไว้อยู่พุ้น
ที่มันมืดแหน่จักหน่อยเนาะทุกคนเนาะ นี่วัด
ใกล้มากเลย
อาจจะประมาณนี้แหละเนาะ เฮาอันนั้น ตอนเฮาลงใส่บาตร เฮาลงใส่บาตรตอนเช้ากับวัดอันนี้แหละ วัดนี้แหละ บ่มีคนเนาะ ปีกาย เอ้ย ปีกายนี่คนหลาย ปีนี้คือบ่มีคนวะ นี่ ปีนี้บ่มีคนเนาะ เดี๋ยวนี่เขาเดี๋ยวเขาจูดนำเขาก็ได้ให้เด้นำพ่อใหญ่เสื้อแดงนะ เดี๋ยวบ่าวหยองจะขึ้น เดี๋ยวบ่าวหยองอยากไปถ่ายทางใน เข้าทางในได้วะ
ถือก่อนนะ เขาไปจุด
เดี๋ยวสิเวียนเทียน เหมือนตื้อๆ เลยนะทุกคน เหมือนเนาะ
ทางนี้ก็ได้
ลมมันแรง
ขอบคุณค่ะ
เหมือนเนาะ จุดอันนี้ซื่อ
แม่มาเจียวจะมือเจียวแม่ ฮะ เขียนไหม เอาบ้างนี่
อ้วนอ้วขนาดทีมงานเฮาทุกคนเอ้ย จุดที่ละให้ คือเหมือนวะ เหมือนเนาะ ได้อยู่ ย่างลงไป
เรียบร้อย
เดี๋ยวเฮาสิขอขึ้นไปเบิ่งข้างบนนะทุกคน บ่เคยขึ้นจักเทื่อ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
ทางใน เฮาสิถ่ายให้เบิ่ง เดี๋ยวบ่าวหยองเดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งข้างในนะทุกคนเนาะ ไปเพิ่นเวียนก่อนก็ได้ ถ่ายไปเพื่อบ่มีคน ข้างในทุกคน ป้าโต งามมาเลยอันนี้ เป็นรูปวาดเนาะเต็มเลยนะรูปวาดทุกคนเลยป่ะ ป้าโต อันนี้พระประธานเพิ่นพระประธานเนาะองค์ใหญ่ เห็นป่ะ อันนี้เป็นรูปวาดนี่ติดผนังเนาะทุกคนเนาะอันนี้ เอาแฟนกล่องมาเบิ่ง เป็นรูปวาดเป็นรูปอะไรเนาะนี่ หลวงพ่อรูปวาด โอ้ งามมาเลยอะไร มีภาพมียังของบ่คนบ่ได้ เห็นบ่ทุกคน ไปถ่ายเบิ่งประมาณนี้เนาะ แบบว้าวแห้งขนาดนั้น งามเลยข้างใน เอาไปเวียนเทียนดีกว่า เอาไปเวียนดีกว่าไป เอาไปเวียนเทียนเนาะ งามแม่งเลยนะทางใน
อัญญลิกรณิโย อนุตตร ปุญญเขตังโลกัสสา ติ อิติปิโส
มีคนอยู่ได้แต่ว่าบ่มีคนก็มีได้ทุกคน
มา
สิเวียนหอบประมาณ3หอบ
วิชาจรณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญ
ก็
ญิโกปัจ
ที่คล้ายๆกันกับอยู่บ้านเฮาเนาะ
ติตัพโพ
ก็ทรงเดียวกัน
โย หิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก
อยู่บ้านเฮาก็
โอ
เข้าพรรษาก็สิเวียนเทียนแบบนี้คือกันเนาะ คือกันนั่นแหละ ศาสนาพุทธคือกัน
สังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง
สาวแหม่มจักไปทางใดวะ บ่เห็นเลย กลุ่มนั้นคนหลาย กลุ่มทางใน อ๋อ โน่น สาวแหม่มอยู่ข้างในโน่น เราจะเดินฮอบประมาณสามฮอบเนาะทุกคน เดินประมาณสามฮอบแล้วก็ไปไหว้พระ ปักธูปปักเทียนเนาะ แล้วก็สำเร็จ
ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทังจัตตาริ
มืด
ปุริสายุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิ
หลายอยู่เด้ล่ะทุกคนเอ้ย บ่ได้น้อยๆ เด้อนี่
กะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา
สาวแหม่มกำลังย่างมาเนาะ ฮะ เรียบร้อย โอ้ทางข้างฝาผนังงามเลยนะทางนอกก็มีนะ อ๋อมันจะเอาดอกไม้เอาหยังมาวางไว้ตรงนี้ เอาธูปเทียนมาวางไว้ตรงนี้ บ่ค่อยมีเณรนะ บ่ค่อยมีเณรน้อยคือบ้านเราเนาะ ที่มีแต่พระมีแต่แบบพระรูปใหญ่เนาะ ออกตนญาติโยมเต็มเลย
สำหรับพิธี เวียนเทียนเนื่องในวัน อาสาฬหบูชา ในปีนี้ ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ในนามของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระ วชิระพัทรมุนี เจ้าวาดวัดโคกท่าเจริญ ก็ขอ อนุโมทนาขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจ ของท่านศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้เดินทางมาร่วม ในพิธีเวียนเทียนในค่ำคืนนี้โดยทั่วกัน ทางวัดโคกท่าเจริญ ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะตอบแทนน้ำใจของญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ก็ขอเอาภาพเอาบุญ บุญกุศลที่คุณโยมได้สร้าง ขออำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธธรรมคุณพระสงฆ์ จงช่วย
พี่
เมตตาปกปักรักษา ให้ศรัทธาสาธุชนญาติโยมทุกท่านนะครับ ได้มีแต่ความสุขความเจริญในสิ่งที่
ฝากด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ เข้าไม่ได้
การใดก็ขอให้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาโดยทั่วกัน และก็ หลังจาก วันอาสาฬหบูชาไปแล้ว เราก็คงจะพบกันอีกครั้งหนึ่ง ในปีหน้าวันมาฆบูชา ก็คงจะได้มี การเวียนเทียนเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ถ่ายรูปร่วม
ในค่ำคืนนี้
อาจารย์เพิ่น
ในนามของผู้แทนของพ่อเจ้าวาดก็ต้องขอกราบ คำว่า เจริญพรขอบคุณทุกท่าน
เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน
เดินทางกลับ
ปักธูปปักเทียนเรียบร้อยแล้วใส่ชะแหม่มจะอยู่ไทย อ๋อโน่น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 เดี๋ยวไปหาชะแหม่มกัน
อะไรนะครับ
เอ้าคือบ่ไปปักอยู่หลุม ปักอยู่หลุมก็ได้
ญาติโยมที่มา เวียนเทียนพรุ่งนี้เราก็พบกันเลยนะครับ
อยากปักอยู่นี่ ฮะ
ทีมงานทำบุญตักบาตรซึ่งเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งก็คือวันเข้าพรรษานะพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่พระภิกษุสงฆ์จะได้
อยากปักแต่อยู่หลุม เราหน่อย ยังว่าขืนข้อวะ
เข้าพรรษา
ฮะยังขืนข้อ
เพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการทำบุญตักบาตรเหมือนเช่นเคยเพราะฉะนั้นก็ขอเจริญพร
สีเหลืองๆ โอ้วะ
ญาติโยมทุกท่านได้มาร่วม
แค่หลีมัน ก็ขอไปตายแล้วอยู่ไหนงามมาลี
แล้วก็ถวาย
อยู่ไหน
ผ้าอาบน้ำฝนหรือว่าผ้า
งามแฮง